สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นงานซ่อมพัดลม Accord นะครับ
ไม่ติดนะครับ
คืออาการเปิดไม่ติดเลยนะครับ
เงียบนิ่งสนิท
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไม่มีกระดิกเลยนะครับ นี่เราก็ทำการถอด น็อตมอเตอร์ออกมานะครับ เพื่อที่จะ ทำการซ่อมด้านในนะครับ ตัวนี้แกนติดนะครับ แกนติดมาก แกนติดนะครับ ถอดแทบไม่ออก อันนี้ถอดมาแล้วนะครับ สังเกตว่าตรงแกนนะครับจะมีพลาสติกพลาสติกละลายนะครับ
อะไรมันละลายติด
พลาสติกกันกระแทกละลายนะครับ
ไม่ช็อตไม่เลย
ตัวนี้มอเตอร์ร้อนมากนะครับ
ขาด
จนไหม้นะครับ ไหม้แล้วก็ ส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ หลอมละลายติดกับแกนเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการซ่อมกันนะครับ
อ๋อพลาสติกตัวนี้มันละลาย
แกนตัวนี้เราก็จะทำการทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดแกน
ติดตรงนี้ ตรงนี้ละลายเลยนะครับพลาสติกฝั่งนี้ละลาย
แล้วก็เอาบุชออกมานะครับ
แล้วพันขดลวดใหม่
ตอนนี้ทำการพันมอเตอร์นะครับ เป็นขด run ขดสตาร์ทนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ช่างพงบริการแอร์บ้านจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม รับซ่อมพัดลมนะครับ อันนี้เราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นขด run นะครับ ก็จะอพอ พันเสร็จ พันมอเตอร์เสร็จแล้วเราก็เอามาเข้าสล็อตนะครับ อันนี้เป็นขด run นะครับ พอเสร็จจากขด run นะครับ เราก็จะไปทำขดสตาร์ทต่อนะครับ อันนี้ก็วางวางแบบไว้คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัด อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เชือกมัดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นงานพันมอเตอร์นะครับ ยี่ห้อ Accord พัดลมขนาด สิบหก นิ้ว Accord นะครับ อาการคือเปิดไม่ติดแล้วนะครับ แล้วก็ถอดมอเตอร์ออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับ พลาสติกละลายนะครับ พลาสติกกันกระแทกนะครับ ละลายเลยนะครับ ติดกับแกนมอเตอร์เลยนะครับ เอาบุชออกมานะครับ บุชนี้ก็ติดแน่นเลยนะครับ ก็ทำการ ขัดนะครับ แคะขัดทำความสะอาดให้ สะอาดที่สุดนะครับ อันนี้บุชนี้ก็ติดกับแกนออกมาเลยนะครับ เป็นรูโบเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนจากบุชนะครับ บุช เป็นตลับลูกปืนนะครับ หลังจาก พันมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซ่อมแกนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการทดสอบนะครับ speed หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้ก็ จบเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับผม การทดลองนี้นะครับ เป็นการจ้ำตรงนะครับ ก็ขอเตือนไว้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้านะครับ
ปิดศูนย์
ก็อันตรายนะครับ อย่าได้ทำตามเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดลองของช่างนะครับ
สาม
ก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับสำหรับท่านใดที่ ไม่มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรื่องไฟฟ้านะครับ ก็ขออย่าได้ทำตามนะครับ
ประกอบเรียบร้อยครับ
นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Accord
ก็รอส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด
เบอร์สอง
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
เบอร์สาม
ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยว
ลมแรงมาก
ไว้พบกันในคลิปถัดไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ